วันสู่ขอควรเป็นวันที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่สำหรับบังออนแล้ว มันคือวันที่หัวใจเธอเริ่มหนัก หญิงสาวนั่งพับเพียบอยู่ข้างวัด มือประสานกันแน่น เธอพยายามยิ้ม แม้จะรู้สึกได้ถึงสายตาคมกริบที่จ้องมองมาไม่วาง แม่จันนั่งอยู่หัวโต๊ะ สีหน้าของหญิงวัยกลางคนเรียบนิ่ง แต่แฝงความไม่พอใจอย่างชัดเจน อายุเท่านี้แล้ว ยังเลือกอะไรไม่เป็นอีก แม่จันพูดขึ้นลอยๆ แต่ทุกคนในห้องรู้ดีว่าหมายถึงใคร วัดขยับตัวเล็กน้อย แม่ ออนเป็นคนดีนะครับ ออนขยัน อดทน แม่จันหัวเราะในลำคอ ฮึม คนดีมันกินได้เหรอวัตร์ บ้านเขาก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน บังออนก้มหน้า แม่ของเธอที่นั่งอยู่อีกฝั่งเม้มปากแน่น แต่ไม่กล้าพูดอะไร บ้านของเราก็ไม่ได้รวย แม่จันพูดต่อ แต่ก็ไม่จน ขนาดต้องไปเอาผู้หญิงบ้านจนๆมา มันจะช่วยอะไรลูกได้ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจบังออนอย่างไม่ปราณี วัดรีบพูดแทรก แม่ครับ เรื่องเงินมันไม่สำคัญหรอก ผมทำงานเอง แม่จันหันมามองลูกชาย พูดง่าย ยังไม่รู้รสชาติชีวิต แต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะวัด บังออนเงยหน้าขึ้น หนูอาจไม่ได้มีเงินทอง แต่หนูตั้งใจจะดูแลวัดให้ดีที่สุดนะคะแม่ แม่จันเลิกคิ้ว ตั้งใจอย่างเดียวมันไม่พอหรอก โลกมันโหดร้ายกว่าที่เธอคิด บรรยากาศในห้องเงียบงัน จนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน หลังจากแต่งงาน บังออนย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ของแม่จัน วันแรกที่ก้าวเข้าประตู เธอบอกตัวเองว่าจะอดทน นี่เธอตื่นกี่โมง แม่จันถามทันทีที่เห็นบังออนนั่งกินข้าวเช้า ตื่นตีห้าค่ะ บังออนตอบอย่างสุภาพ บ้านนี้ตื่นตีสี่ครึ่ง แม่จันพูดเสียงเรียบ เป็นสะใภ้ต้องรู้หน้าที่ บังออนพยักหน้า ค่ะแม่ วันต่อมา บังออนทำกับข้าวอย่างตั้งใจ แต่ยังไม่ทันได้ยกขึ้นโต๊ะ นี่บังออน ใส่น้ำมันเยอะไปไหม แม่จันชะโงกหน้ามาดู คนบ้านจนทำกับข้าวต้องประหยัดแบบนี้สินะ บังออนหน้าแดง ค่ะแม่ ครั้งต่อไป ออนจะระวังให้มากกว่านี้ กลางคืน บังออนนั่งเงียบๆข้างวัด เธอรวบรวมความกล้า วัด แม่ไม่ค่อยชอบออนใช่ไหม วัดถอนหายใจ แม่เขาก็เป็นแบบนี้แหละ ออนอย่าไปคิดมากเลยนะ แต่ออนพยายามแล้วนะวัด เสียงบังออนสั่น ออนไม่อยากให้คุณลำบากใจ วัดจับมือเธอ อดทนหน่อยนะออน ยังไงท่านก็เป็นแม่ของผม คำว่าอดทน ดังขึ้นอีกครั้งในชีวิตคู่ โดยที่บังออนยังไม่รู้เลยว่ามันจะกลายเป็นคำที่เธอได้ยินบ่อยที่สุด คืนนั้น บังออนนอนลืมตา มองบนเพดาน น้ำตาค่อยๆไหลออกมาอย่างเงียบงัน เธอไม่เสียใจที่จน แต่เริ่มสงสัยว่าการเป็นสะใภ้ของบ้านนี้ เธอจะต้องจ่ายด้วยอะไรอีกบ้าง และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น บ้านหลังใหญ่ดูสงบจากภายนอก แต่สำหรับบังออน มันคือสถานที่ที่เธอไม่เคยรู้สึกว่าเป็นบ้านของตัวเองเลย เช้าวันหนึ่ง บังออนกำลังจัดโต๊ะอาหารอย่างเงียบๆ เธอทำทุกอย่างตามที่แม่จันเคยสั่งไว้ไม่ผิด จัดช้อนแบบนี้ ใครเขาทำกัน เสียงแม่จันดังขึ้นจากด้านหลัง บังออนสะดุ้ง ขอโทษค่ะแม่ ออนจะจัดใหม่ แม่จันถอนหายใจแรง ต้องบอกกี่ครั้งว่าบ้านนี้มีระเบียบ ไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำ บังออนก้มหน้าจัดโต๊ะใหม่ โดยไม่พูดอะไร แม้ในใจจะรู้สึกว่ามันไม่ต่างจากเดิมเลย วัดเดินเข้ามาในห้อง แม่ครับ วันนี้ผมต้องออกไปทำงานแต่เช้าหน่อยนะครับ ก็ดี แม่จันตอบ จะได้ไม่ต้องเห็นอะไรที่มันขัดหูขัดตาแต่เช้า คำพูดนั้นบังออนรู้ดีว่าไม่ได้หมายถึงโต๊ะอาหาร หลังอาหารเช้า บังออนเริ่มซักผ้า เธอแยกสี แยกผ้า ตามที่เคยเรียนรู้มา แม่จันเดินเข้ามาดู ซักผ้าแบบนี้เหรอ ค่ะแม่ มีอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ บังออนถามอย่างสุภาพ ก่อมันเปลืองน้ำนะสิ แม่จันตอบทันที คนเคยลำบาก ก็ยังติดนิสัย ไม่รู้จักวางแผนเหมือนเดิม บังออนชะงัก หนูแค่อยากให้ผ้ามันสะอาดค่ะแม่ สะอาด แต่ไม่รู้จักประหยัด มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะบังออน บังออนเม้มริมฝีปาก พยักหน้าเบาๆ ค่ะแม่ สายวันนั้น หลังจากทำงานบ้านเสร็จ บังออนนั่งพักที่มุมโซฟา เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น งานเสร็จแล้วเหรอบังออน เสียงแม่จันดังขึ้นอีกครั้ง บังออนลุกแทบจะทันที เสร็จแล้วค่ะแม่ เสร็จแล้วก็นั่งเฉยๆแบบนี้นะหรอ แม่จันพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ คนขยันเขาไม่ทำกันหรอก แค่หนูนั่งพักแป๊บเดียวค่ะแม่ พัก แม่จันหัวเราะเยาะ แต่งเข้าบ้านคนอื่นมา ยังไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ก็คิดจะพักแล้วหรอ คำว่าขี้เกียจไม่ได้ถูกพูดออกมา แต่บังออนรู้สึกได้อย่างชัดเจน คืนนั้น บังออนนั่งอยู่ในห้องกับวัด ความเงียบกดทับหัวใจเธอ วัด เธอเรียกเบาๆ อืม วัดเงยหน้าจากโทรศัพท์ ออนทำอะไรผิดตลอดเลยหรือเปล่า วัดนิ่งไปเล็กน้อย แม่เขาก็เป็นแบบนั้นแหละออน เขาแค่อยากให้บ้านมันเรียบร้อย แต่ออนพยายามแล้วนะวัด บังออนพูดเสียงสั่น ออนไม่เคยได้นั่งเฉยๆเลย แต่ไม่ว่าทำอะไรก็ไม่ดี วัดถอนหายใจ อดทนหน่อยนะออน แม่แก่แล้ว อย่าไปถือสาท่านเลย บังออนยิ้มจางๆ คำนี้คุณพูดบ่อยจังเลยนะคะ วัดไม่ตอบ เพียงแค่นั่งเงียบ วันถัดมา แม่จันยื่นสมุดบัญชีให้ออน เงินในบ้าน ฉันเป็นคนดูแล แม่จันพูดชัดถ้อยชัดคำ เธอไม่ต้องคิด ไม่ต้องถาม ทำตามที่ฉันบอกก็พอ บังออนรับสมุดมา มือสั่นเล็กน้อย ค่ะแม่ ผู้หญิงไม่มีเงินติดตัวมา ก็ต้องรู้จักวางตัวให้เหมาะสม คำพูดนั้นไม่ได้ดัง แต่หนักหน่วงยิ่งกว่าเสียงตะโกน คืนนั้นบังออนนั่งคนเดียวในห้อง มองกระเป๋าเสื้อผ้าที่วางอยู่มุมห้อง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงแขกชั่วคราว ในบ้านที่ชื่อว่าครอบครัว เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ บ้านหลังนี้ไม่เคยมีที่ของออนเลยใช่ไหม และในความเงียบงันนั้น คำว่าอดทนยังคงดังก้องในหัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่บังออนเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอจะอดทนไปเพื่ออะไร บ่ายวันหนึ่ง บ้านหลังใหญ่มีแขกมาเยือน เสียงหัวเราะดังจากห้องรับแขก แม่จันนั่งสนทนากับเพื่อนรุ่นเดียวกัน สีหน้าดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ลูกสะใภ้บ้านเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ เสียงเพื่อนถามขึ้น แม่จันหัวเราะเบาๆ ก็พออยู่ได้มั้ง บังออนที่กำลังยกน้ำมาเสิร์ฟ ชะงักเท้าโดยไม่รู้ตัว ของฉันน่ะสิ เพื่อนคนนั้นพูดต่อ สะใภ้ทำงานธนาคาร เงินเดือนเป็นแสน ซื้อบ้านให้พ่อแม่ผัวอีกหลังหนึ่งด้วยนะ แม่จันยิ้มกว้าง อืม แบบนั้นเขาเรียกว่าสะใภ้มีวาสนา บังออนวางแก้วน้ำลงอย่างเงียบๆ หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น วัด แม่จันเรียกลูกชาย มานั่งฟังด้วยกันสิ วัดเดินเข้ามานั่งข้างแม่ บังออนยืนอยู่ด้านหลัง เหมือนเงาที่ไม่มีใครมองเห็น เห็นไหม แม่จันพูดต่อ ลูกสะใภ้เขาทำงานเก่ง หาเงินเก่ง สามีไม่ต้องเหนื่อยเลยนะ เพื่อนหัวเราะ ใช่ ลูกผู้ชายได้เมียดี ชีวิตสบายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะลูก แม่จันพยักหน้า แล้วหันไปมองวัด ถ้าแกได้เมียดีๆแบบนั้น ป่านนี้ชีวิตแกสบายไปแล้ว คำพูดนั้นแทงตรงใจกลางหัวใจบังออน วัดหัวเราะแห้งๆ แม่พูดไปเรื่อย แม่จันไม่ได้หยุด แม่ไม่ได้พูดเล่นนะ ชีวิตคู่มันต้องคิดให้รอบคอบ บังออนกำมือแน่น แต่ยังคงยืนเงียบ หลังจากแขกกลับ บรรยากาศในบ้านเงียบผิดปกติ บังออนเก็บแก้วน้ำอยู่ในครัว แม่จันเดินตามเข้ามา ได้ยินที่เขาพูดไหมล่ะบังออน แม่จันถามเสียงเรียบ บังออนไม่กล้าสบตา ได้ยินค่ะแม่ แต่ก็อย่าไปน้อยใจล่ะ แม่จันพูดต่อ คนเรามีบุญวาสนาต่างกัน บังออนกลืนน้ำลาย หนูไม่ได้คิดอะไรค่ะ แม่จันยิ้มบางๆ ก็ดีแล้ว รู้ตัวว่าอยู่ตรงไหน จะได้ไม่ต้องเรียกร้องอะไรเกินตัว คืนนั้นบังออนนั่งอยู่บนเตียง ความเงียบทำให้เสียงในหัวดังชัดเจน วัดเดินเข้ามา ออน วันนี้แม่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ บังออนเงยหน้าขึ้น คุณคิดแบบนั้นจริงๆหรอคะ วัดลังเล แม่เขาแค่พูดตามประสาคนแก่นะบังออน แล้วคุณล่ะ บังออนถามเสียงเบา คุณคิดเหมือนแม่ไหม ว่าถ้าคุณได้เมียที่รวยกว่านี้ ชีวิตคุณจะดีกว่าเดิม วัดนิ่งไป เขาไม่ตอบทันที ออนไม่ได้อยากให้คุณเลือกออน แทนแม่ บังออนพูดต่อ แต่ออนอยากให้คุณพูดอะไรสักอย่าง ตอนที่แม่พูดแบบนั้น วัดถอนหายใจ ออน อย่าคิดมาก แม่เขาอายุมากแล้ว พูดอะไรก็ไปปล่อยไปเถอะ บังออนยิ้มจางๆ แต่รอยยิ้มนั้นไม่ถึงดวงตา ออนเข้าใจแล้ว เธอพูดเบาๆ เข้าใจว่าความเงียบของคุณมันดังแค่ไหน วัดมองเธอเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็เงียบ คืนนั้น บังออนนอนหันหลังให้วัด น้ำตาไหลเงียบๆลงบนหมอน คำพูดของแม่จันดังก้องอยู่ในหัว ถ้าแกได้เมียดีๆ ป่านนี้ชีวิตแกสบายไปแล้ว และบังออนเริ่มรู้สึกว่าเธออาจเป็นเพียงข้อผิดพลาดในชีวิตของใครบางคน ช่วงหลังมานี้ บังออนแทบไม่ยิ้ม ไม่ใช่เพราะเธอไม่อยากยิ้ม แต่เพราะเธอไม่รู้จะยิ้มไปเพื่ออะไร เธอตื่นเช้า ทำงานบ้าน แล้วเงียบ กินข้าวเงียบ เข้านอนเงียบ เหมือนเธอเรียนรู้ว่าการพูดไม่ได้ช่วยให้ใครฟัง และการอธิบายก็ไม่ได้ทำให้ใครเข้าใจ เย็นวันหนึ่ง แม่จันนั่งจดอะไรบางอย่าง อยู่ที่โต๊ะกลางบ้าน สีหน้าเคร่งเครียดผิดปกติ บังออน เสียงเรียกนั้นเรียบ แต่เย็น บังออนหยุดมือจากการพับผ้า ค่ะแม่ แม่จันเงยหน้าขึ้น เงินในลิ้นชักหายสองพัน บังออนชะงัก เงินอะไรคะ ก่อเงินในบ้านนี่แหละ แม่จันพูดชัดถ้อยชัดคำ ฉันวางไว้แล้วมันก็หายไป บังออนหน้าซีด หนูไม่ได้เอานะคะแม่ หนูไม่เคยเปิดลิ้นชักนั้นเลย แม่จันหัวเราะเบาๆ ฮึม ไม่ต้องรีบปฏิเสธขนาดนั้นก็ได้ หนูพูดความจริงนะคะ บังออนเสียงสั่น หนูไม่เคยขอเงินบ้านนี้แม้แต่บาทเดียว แม่จันพิงผนังเก้าอี้ มองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า คนมันไม่เคยมี พอได้มาอยู่ใกล้เงิน มันก็ต้องหวั่นไหวเป็นธรรมดา คำพูดนั้นไม่ใช่การกล่าวหาโดยตรง แต่มันชัดเจน ยิ่งกว่าคำว่าขโมย แม่หมายความว่ายังไงคะ บังออนถามเบาๆ ฉันไม่ได้หมายความว่าอะไรหรอก แม่จันตอบ แค่พูดให้รู้ไว้ว่าของในบ้านนี้ ทุกบาททุกสตางค์มันมีเจ้าของ บังออนยืนนิ่ง เหมือนถูกตอกย้ำว่า เธอไม่มีสิทธิ์ แม้แต่จะแตะต้อง แม้จะเป็นสมาชิกในบ้านนี้แล้วก็ตาม วัดเดินเข้ามาพอดี มีอะไรกันครับ แม่จันหันไปมองลูกชาย ก็คุยกันเรื่องเงินที่หาย แม่ไม่อยากให้มีปัญหาทีหลัง วัดมองหน้าบังออน ออน เธอเอาไปหรือเปล่า คำถามนั้นเบากว่าของแม่จัน แต่กลับเจ็บกว่า บังออนส่ายหน้า ไม่ค่ะ วัดพยักหน้า งั้นก็คงจะจำผิดแหละแม่ แม่จันถอนหายใจ แม่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น คืนนั้น บังออนนั่งอยู่คนเดียวในห้อง ไฟดวงเล็กส่องให้เห็นเงาตัวเองบนผนังเล็กๆ และเดียวดาย ประตูเปิดออก วัดเดินเข้ามา ออน อย่าคิดมากเลยนะ เขาพูดเสียงอ่อน แม่เขาแค่ระวัง บังออนหัวเราะเบาๆ แต่เสียงนั้นแห้งเผือก คุณรู้ไหม วันนี้เป็นครั้งแรกที่ออนรู้สึกว่าออนไม่ใช่คนในบ้านนี้เลย วัดนั่งลงข้างเธอ ออน เธอพูดเกินไปแล้ว ออนพูดตามความรู้สึก บังออนหันมามอง คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าการที่คุณไม่พูดอะไร มันทำให้ออนรู้สึกยังไง วัดนิ่ง ออน แม่เขาแก่แล้วนะ อย่าคิดมากเลย บังออนก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนมือ ออนไม่ได้อยากทะเลาะ ออนแค่อยากให้คุณเชื่อใจออนบ้าง วัดเงียบ เงียบเหมือนทุกครั้ง บังออนยกมือปาดน้ำตา พยายามสูดลมหายใจ บางที เธอพูดเบาๆ ออนอาจจะอดทนมามากเกินไป จนคนคิดว่าออนไม่เจ็บอะไร วัดเงยหน้าขึ้น เหมือนอยากจะพูด แต่สุดท้ายก็ไม่พูด คืนนั้น บังออนนั่งกอดเข่าร้องไห้คนเดียว เสียงสะอื้นถูกกลืนหายในความมืด เธอถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือชีวิตคู่ที่เธอเลือกจริงหรอ หรือกำลังหลงเหลืออยู่เพียงเพราะคำว่าอดทน และเป็นครั้งแรกที่บังออนเริ่มรู้สึกว่าความอดทนของเธอใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้ว เช้าวันนั้น อากาศเงียบผิดปกติ บังออนตื่นก่อนใคร เธอไม่ร้องไห้ ไม่รู้สึกตื่นตระหนก หัวใจกลับนิ่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อวัดเดินออกมาจากห้อง เห็นบังออนนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร เขาชะงักเล็กน้อย ออน ตื่นเช้าเหมือนเดิมเลยนะ เขาพูดกลบเกลื่อน บังออนเงยหน้ามอง แววตาสงบ แต่เหนื่อยล้า ออนอยากจะคุยกับคุณค่ะ วัดนั่งลง มีอะไรหรือเปล่า ออนเหนื่อยแล้ว เธอพูดตรงๆ ไม่อ้อม ไม่สั่น ออนไม่อยากให้คุณเลือกออนแทนแม่ แต่ออนอยากให้คุณปกป้องออนบ้าง วัดนิ่ง มือที่วางบนโต๊ะขยับเล็กน้อย แต่เขาไม่พูดอะไร ทุกครั้งที่แม่พูด ออนไม่ได้หวังให้คุณเถียง บังออนพูดต่อ แค่อยากให้คุณบอกว่าออนเป็นภรรยาของคุณ และออนไม่ได้ผิด วัดหลบตา ออน อย่าเริ่มเลยนะ แม่เขาไม่ได้ตั้งใจ บังออนยิ้มบางๆ คุณยังพูดเหมือนเดิมเลย เสียงฝีเท้าดังขึ้น แม่จันเดินออกมาจากห้อง สายตามองทั้งสอง เช้าเช้าทำหน้าเกลียดกันทำไม แม่จันถาม บังออนลุกขึ้นยืน หนูขอคุยกับแม่ด้วยนะคะ แม่จันเลิกคิ้ว มีอะไรก็พูดมา หนูพยายามทำดีที่สุดแล้ว บังออนพูดชัด แต่หนูรู้สึกว่า ไม่ว่าหนูจะทำอะไร ก็ไม่เคยดีพอสำหรับแม่เลย แม่จันหัวเราะ คนทำดีจริง ไม่ต้องมานั่งบนล็อก บังออนสูดลมหายใจ หนูไม่ได้บ่น หนูแค่กำลังบอกความรู้สึกของหนู แม่จันหันไปมองวัด ลูกดูสิ เมียแก เริ่มพูดจาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้ว วัดมองหน้าแม่ แล้วหันมามองบางออน ความเงียบของเขา เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด บางออนหัวเราะเบาๆ ฮึม ออนเข้าใจแล้วค่ะ เธอหันไปหาวัด ออนไม่ได้โกรธคุณนะ แต่ออนคงอยู่ตรงนี้ต่อไปไม่ได้ วัดลุกพรวด ออนจะไปไหน ไปอยู่ในที่ที่ไม่ต้องขออนุญาตหายใจ บางออนตอบเสียงเรียบ แม่จันพูดแทรก จะไปก็ไป บ้านนี้ไม่ได้ขาดใครไม่ได้ บางออนพยักหน้า หนูรู้ค่ะ เธอเดินเข้าห้อง หยิบเสื้อผ้าไม่กี่ชุด เอกสารสำคัญ และรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง ออน เราค่อยๆคุยกันได้ไหม บางออนมอง สายตาไม่โกรธ ไม่เด็ดขาด ออนคุยมาหลายครั้งแล้ว แต่คุณไม่ฟัง เธอสะพายกระเป๋า หันกลับมามองแม่จัน ก้มศีรษะเล็กน้อย ขอบคุณที่ให้หนูได้เรียนรู้ว่าความอดทนไม่ควรแลกกับศักดิ์ศรี ก่อนเดินออกจากบ้าน บางออนพูดเป็นครั้งสุดท้าย ออนขอไปใช้ชีวิต ที่ไม่ต้องอดทนเพื่อใครอีกแล้ว ประตูปิดลงเบาๆ แต่เสียงนั้นดังที่สุดในหัวใจของวัด และเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่แม่จันเงียบ โดยไม่มีคำพูดใดตามมา ห้องเช่าขนาดเล็ก มีเพียงโต๊ะและพัดลมตัวหนึ่ง แต่สำหรับบางออน มันกลับอบอุ่นกว่าบ้านหลังใหญ่ที่เธอเคยอยู่ ออน เหนื่อยไหมวันนี้ เสียงเจ้าของร้านอาหารตามสั่งถาม ขณะยื่นถุงแกงเล็กๆให้ บางออนยิ้ม รอยยิ้มที่กลับมามีอีกครั้ง เหนื่อยค่ะ แต่ว่าหนูสบายใจ ดีแล้ว หญิงวัยกลางคนพูด ชีวิตไม่ต้องมีใครกดหัว มันโล่งกว่าเยอะ บางออนพยักหน้า ออนเพิ่งรู้ค่ะ ว่าการไม่ต้องกลัวคำพูดของใคร มันมีค่าแค่ไหน เธอทำงานเก็บเงิน ไม่มีใครถามว่าใช้เงินผิดหรือไม่ ไม่มีใครจ้องจับผิด ทุกการตัดสินใจของเธอเอง คืนหนึ่ง บางออนนั่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเก่า ไม่คิดถึงเขาหรอ เพื่อนถาม บังออนนิ่งไปเล็กน้อย คิดถึงสิ แต่ไม่เคยคิดถึงความรู้สึก ที่เราต้องฝืนยิ้มทุกวัน อีกด้านหนึ่งของเมือง บ้านหลังใหญ่ เงียบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม่จันนั่งอยู่หน้าทีวี แต่ไม่ได้ดู เสียงรีโมทดังคิกคิกอย่างไร้จุดหมาย วัด แม่จันเรียก วัดเดินออกมาจากห้อง ครับแม่ เย็นนี้กินอะไรดี แม่จันถาม วัดมองไปที่ครัวแล้วว่างเปล่า อะไรก็ได้ค่ะแม่ แม่จันถอนหายใจ เมื่อก่อนบ้านนี้ไม่เคยเงียบแบบนี้มาก่อนเลยนะ วัดไม่ตอบ เขานั่งลง ความเงียบกลับดังขึ้นกว่าเดิม คืนนั้น วัดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พิมพ์ข้อความแล้วก็ลบ พิมพ์ใหม่ แล้วก็ลบอีก แม่จันมองลูกชาย ยังไม่เลิกคิดถึงมันอีกหรอวัด วัดเงยหน้า แม่ ออนไม่ใช่มันนะครับ แม่เรียกเขาให้ดีๆหน่อย แม่จันชะงัก ลูกพูดแบบนี้กับแม่หรอ ผมแค่ วัดกลืนน้ำลาย ผมเริ่มคิดว่าบางทีแม่อาจจะใจร้ายกับออนเกินไป แม่จันหัวเราะ แม่ทำเผื่อลูกนะ แต่ผมเสียภรรยาไปนะคะแม่ วัดพูดเสียงแผ่ว ผมไม่เคยปกป้องเธอเลย แม่จันเงียบ ครั้งแรกที่เธอไม่โต้เถียง วันถัดมา วัดแวะไปหน้าร้านอาหารที่บังออนทำ เขายืนอยู่นาน ก่อนจะเดินเข้าไป รับอะไรดีคะ บังออนทำตามหน้าที่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น แล้วชะงัก วัด ออน เขาพูดเบาๆ สบายดีไหม สบายดีค่ะ บังออนตอบ ด้วยน้ำเสียงสุภาพ เหมือนคุยกับคนรู้จัก ผม วัดลังเล ผมอยากขอโทษ บังออนมองเขานิ่งๆ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษออนแล้วค่ะ แต่ผมทำผิด วัดพูด ผมรู้แล้วว่าผมควรปกป้องคุณ บังออนยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่สงบ ไม่ได้หวังอะไร คุณรู้ช้าไปนิดนึงค่ะ วัดเงียบ เรายังแก้ไขได้ไหม ออน บางออนส่ายหน้า บางอย่าง เมื่อมันเสียไปแล้ว มันเอากลับมาไม่ได้จริงๆค่ะวัด เธอพูดต่อ แต่ออนไม่ได้โกรธคุณนะ แค่ออนเลือกตัวเองให้มีความสุข วัดยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนเพิ่งเข้าใจ ว่าในความเงียบของเขาในวันนั้น มันดังแค่ไหน ค่ำวันนั้น วัดกลับมาบ้าน บ้านหลังใหญ่ที่เงียบยิ่งกว่าเดิม แม่จันถามเบาๆ เขาว่ายังไง วัดส่ายหน้า ออนไม่กลับมาแล้วค่ะแม่ แม่จันนั่งลงช้าๆ มือสั่นเล็กน้อย แม่ทำผิดหรือเปล่า วัดไม่ตอบ เพราะคำตอบมันชัดเจนเกินไป ชีวิตใหม่ของบังออนเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี ส่วนบทเรียนของแม่จันและวัด มีราคาแพง และไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้อีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอดทนควรมีขอบเขต และความเงียบของคนรัก อาจหมายถึงการจากลา